ฟินเวอร์ เต๋อ-ใหม่ หวานรับวาเลนไทน์ช็อตจูบไหล่โรแมนติกมาก สวัสดีค่ะ sis เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่คลั่งรักหนักมากสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา กับพระเอกหนุ่มอย่างเต๋อฉันทวิชช์หลังจากที่เห็นภาพหวานๆของคู่นี้มานาน แต่ยังไม่มีแผ่วลงเลย โดยเฉพาะวันพิเศษ ซึ่งล่าสุดใหม่เต๋อได้พร้อมใจกันโพสต์รูปหวานในวันวาเลนไทน์ด้วยดอกกุหลาบสีแดงช่อโต ที่หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ได้หอบไปเซอร์ไพรส์ให้ใหม่ดาวิกาถึงที่บ้าน พร้อมกับโพสต์คลิปสุดหวานที่ใหม่เต๋อโผกอดกันแนบแน่น ซึ่งช็อตที่เต๋อจูบบนไหล่ของใหม่ช็อตนี้คือโรแมนติก สมกับเป็นคู่รักที่คลั่งรักกันจริงๆ โพสต์เดียวทำเอาคนโสดตายสนิทไปเลยนะคะ sis เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซี้ดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ